ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ ชีวิตนี้ปิดบังไม่ได้ ชีวิตนี้ปิดบังไม่ได้ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เรามาอ่านกันเลยนะครับเป็นสดุดีที่ ดาวิดเป็นผู้ บันทึกนะเป็นผู้แต่งนะครับ นะซึ่งเป็นถ้อยคำที่ พระเจ้าดลใจให้เขียนขึ้นนะครับเราอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้มครอง ขอ ขออภัยครับและทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้น ของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พี่น้องครับนี่คือ พระธรรมของพระเจ้าที่สี่ข้อนะครับเรา ได้เห็นถึงสิ่งที่บันทึกแล้วก็บอกกับเราว่าพระองค์ทรงรู้จักเราพระองค์ทรง ก่อนที่เราจะพูดพระองค์ก็รู้เลยว่าเราจะพูดอะไรนะครับแต่เราอ่านต่อนะครับ พี่น้องคิดใคร่ครวญไปด้วย ข้อที่ห้าพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำ ที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์ อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืด จะบังข้าไว้ แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้า จะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืด กลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์ น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์ อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้าง อยู่ในที่ลับลี้ ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลก พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดไว้ขออภัยวันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย ข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้ว พระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่ง รวมกัน เข้าก็มากมายนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระครับ ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสังหารคนอธรรมเสีย ส่วนเจ้า พวกคนกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้าย พวกศัตรูของพระองค์ใช้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ไม่ได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือ และข้าพระองค์ไม่ได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือ ข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเข้ากระดูกดำ และนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ เอเมนขอบคุณพระเจ้า พี่น้องนี่คือ ถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงเรา ในวันนี้ เมื่ออ่านแล้วพี่น้องครับชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะปิดบังไว้ ได้เลยนะครับ นะแม้เราจะบอกว่าโอ้เราไปหลบซ่อนอยู่ในที่มืดนะในที่ที่ใครมองไม่เห็น ความมืด สำหรับพระเจ้าก็เหมือนกับกลางวันนะพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยพระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงอยู่ทุกที่ทุกแห่ง ในทุกเวลาในทุกเมื่อนี่คือสัพพัญญูที่พระองค์ทรงมีทิพเนตรทิพกัน พระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงมองเห็นพระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าว่าชีวิตของเราเป็นยังไง พี่น้องนี่คือชีวิตของเรา หลายครั้งชีวิตของเรารู้สึกว่าโอ้เราอาจจะ เราอยากจะไม่ให้เราต้องการที่จะปิดตัวเองไม่ไม่อยากให้ใครรู้พี่น้องครับคนรอบข้างจะไม่รู้แต่พระเจ้ารู้ นะครับ เรามาดูด้วยกันนะข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และรู้จักข้าพระองค์ พระเจ้าทรงรู้ว่าเราคนเราเป็นประประเภทไหนเราเป็นคนประมาณไหน จิตใจมุมมองความคิดศักยภาพหรืออะไรต่างๆในชีวิตของเราพระองค์ทรงรู้หมด นะ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์แต่ไกล จะลุกจะนั่งจะเดินจะคิดพระเจ้ารู้หมดเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะปิดบังได้เลย พระองค์ทรงตรวจสอบวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ พระองค์ทรงรู้จากวิถีชีวิตของเราว่าเรามีวิถีชีวิตเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะปิดบังตัวเราเองไว้กับพระเจ้าได้นะครับ นะในหลายๆครั้งชีวิตของเราเมื่อเราเผชิญกับ บางคนที่พูดไม่จริงกับเราพูดไม่ตรง กับที่เป็นจริงนะให้กับเรานะครับก็คือโกหกนะมุสาแต่พี่น้องครับ เราไม่ต้องไปกลัวหรอกถึงแม้เราไม่รู้แต่พระเจ้าก็รู้ วันหนึ่งพระเจ้าก็จะเปิดโปงพระเจ้าก็จะเปิดเผย พระองค์ก็จะให้รู้ ในเมื่อถึงเวลา ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราพี่น้องครับ เราอย่าไปโกหกหรืออย่าไปพูดอะไรที่ไม่ตรงความจริงให้กับใคร นะครับถึงแม้ว่าเขาไม่รู้แต่พระเจ้ารู้ ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้แต่เราเองเรารู้ว่าเราพูด ความจริงหรือไม่ใช่ความจริง และพระเจ้าทรงตรวจสอบได้ ตรวจเช็คได้นะครับ พระองค์จะเป็นผู้ตรวจสอบนะเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณของพระองค์อยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเรา พระองค์ทรงเปิดเผยและพระองค์ทรงให้เราได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นจริงที่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามนั้นและอะไรคือสิ่งที่เป็น ความผิดความบาปหรือความเท็จความไม่ถูกต้องพระองค์ทรงนำเราให้เรารู้เราต้องเชื่อฟังพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระองค์และพระองค์ก็จะนำชีวิตของเรา ในข้อที่ สี่เนี่ยบอกว่าแม้ ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความคิดเสียหมดแล้วเราจะพูดอะไรพระองค์ทรงรู้หมดแล้วนะครับนะอีกหนึ่งชั่วโมงอีกสองชั่วโมงเราจะพูดยังไงเราจะพูดกับใครพระองค์ทรงรู้แต่ในขณะที่เราอยู่ที่นี่เรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะพูดกับคนนั้นพูดกับคนนี้หรือจะคิดอะไรหรือจะพูดอะไรเรายังไม่รู้แต่พระเจ้าทรงรู้หมดแล้วว่า เราจะพูดจะคิดยังไงนะครับพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ทั้งข้างหน้าและข้างหลังและวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์พระองค์ทรงอยู่รอบตัวเราพระองค์ทรงสัมพันธ์อยู่นะครับพระองค์ไม่ได้เป็นพระเหมือนเหมือนกับพระทั้งหลายนะที่อยู่บางที่บางแห่ง เวลาจะไปเข้าเฝ้าพระเหล่านี้ก็ต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเหล่านั้นแต่สำหรับพระเจ้าที่เราเชื่อพระองค์ทรงอยู่รอบชีวิตของเราไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนพระองค์ก็อยู่ด้วยกับเรา ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนัก จนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึงคือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรารู้ระดับหนึ่งรู้ในในส่วนที่พระเจ้า เปิดเผยให้เรารู้เท่านั้น นะเราไม่สามารถที่จะรู้ทั้งหมดนะเราเอื้อมไม่ถึงนะครับเราไปไม่ถึงสิ่งที่เป็น เป็นเป็นพระองค์ เป็นพระลักษณะของพระองค์ทั้งหมด พระองค์ทรงให้เรารู้บางประการที่เป็นพระลักษณะของพระองค์ให้เรารู้ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่านี่คือพระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เรารู้ผ่านทางพระคัมภีร์บทนี้นะครับข้อที่เจ็ดข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์หนีไม่ไม่พ้นนะ นะ เอ๊ะเราจะไปทำ สิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ใครเห็นแต่พี่น้องครับพระเจ้าเห็น พระเจ้าเห็นนะครับ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงอยู่ทุกที่ทุกแห่งนะครับ ข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงตะวันออกหรือ สุดปลายทะเลตะวันตก ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์ก็ จูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะช่วยข้าพระองค์ไว้ไม่ว่าไปทิศตะวันออกทิศตะวันตกพระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าอยู่เคียงข้างเสมอ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบดบังความ รอบ ตัวข้าจะกลายเป็นกลางคืนสำหรับพระองค์กลางคืนความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่าง นะครับ พระเจ้าทรงรู้หมดนะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปิดบังไว้กับพระองค์ได้ข้อที่สิบสามเพราะ พระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดาพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของเราผู้ถักทอชีวิตของเรา เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างพระองค์ทรงรู้รายละเอียดทั้งหมดโครงสร้างในชีวิตของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรพระองค์ทรงรู้หมดเลย พี่น้องครับนี่คือความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราเรายังไม่รู้เลยว่าเส้นผมของเรามีจำนวนเท่าไหร่แต่พระองค์ทรงรู้เรายังไม่รู้เลยว่าสมองของเราเซลล์สมองของเรามีเท่าไหร่พระองค์ทรงรู้ นะครับเรายังไม่รู้เลยว่า เส้นเลือดของเราเนี่ยความยาวเท่าไหร่ในร่างกายของเรานะแต่พระองค์ทรงรู้ นะครับนี่คือ ความสัพพัญญูที่พระเจ้า ให้เราได้เห็นให้เราได้รู้นะครับ ทั้งหมดภายในของเรานะครับปอดตับไตหัวใจอวัยวะทุกส่วนพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างและพระองค์ทรงรู้ว่าสร้างอย่างไรแล้วก็จะถูกใช้อย่างไรนะครับ ข้อที่สี่บอกว่าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นขามบรรดาพระราชกิจของพระองค์ พี่น้อง ข้าพระองค์ทรงทราบดีพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราได้รู้ได้ได้เข้าใจ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราดำเนินชีวิตโดยสำนึกในพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างเรามาอย่างดี นะเราจะไม่ให้ร่างกายของเราเป็นที่อยู่ของสารเสพติดเป็นที่ของโรคภัยไข้เจ็บนะด้วยการกระทำของของเราเองเนาะเราไม่ต้องการให้ร่างกายเนี่ย เป็นเบาหวานเนื่องด้วยการกินแบบไม่ควบคุมของเราถูกไหมครับฉะนั้น ร่างกายของเราถูกสร้างอย่างอัศจรรย์ เราจะใช้ตามที่พระเจ้าประสงค์ นะโครงสร้างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ ลับลี้ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในแห่งนี้พระองค์ทรง ถักทอในขณะที่เราอยู่ในครรภ์มารดาอยู่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ นะ พระเจ้าทรงรู้นะพระเจ้าไม่ต้องใช้อัลตราซาวด์ดูว่าเอ๊ะทารกผู้นี้เป็นเพศหญิงหรือเพศชายไม่ต้องเลยนะพระองค์ทรงรู้ว่า เป็นแบบไหนนะเป็นเพศไหนเนาะ สิบหกพระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง โอ้ ยังเป็น เซลล์เล็กๆอยู่พระองค์ทรงรู้ว่าจะเป็นรูปทรงไหน นะครับ นะเหมือนเหมือน ก้อนดิน ที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะนะช่างปั้นเนี่ย มันช่างปั้นเขาจินตนาการภาพเห็นภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะปั้นอย่างไรนะก้อน ก้อนดินที่อยู่ในมือ นะ อีกสักนะไม่ถึงนะ ไม่กี่นาทีเนี่ยมันจะกลายเป็นภาชนะที่ที่เป็นแบบไหนช่างปั้นรู้หมดแล้วนะครับนะแต่พระเจ้าเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกนะครับนะวันที่วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย พระเจ้าทรงบันทึกไว้แล้วว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้นะอาทิตย์หน้าเดือนหน้าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนเอเป็นไหมครับพระองค์ทรงบันทึกและพระองค์ทรงเตรียมไว้ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ประสงค์เราก็จะเป็นไปตามนั้นและแผนการที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราเป็นแผนการแห่งสวัสดิภาพเป็นแผนการเพื่อความสำเร็จเป็นแผนการเพื่อการบรรลุเป้าหมาย เอเมนนะครับถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามเราก็จะเป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดเราปฏิเสธพระองค์แล้วก็ไม่เชื่อฟังพระองค์ชีวิตของเราก็จะเป๋ไปเป๋มาไม่ได้รูปทรงแล้วก็เจอกับปัญหาอุปสรรคทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับความทุกข์ยากลำบากวันแล้ววันเล่า นะแต่เราไม่ต้องการชีวิตแบบนั้นถูกไหมครับ ให้พระองค์เข้ามาแล้วก็นำพาชีวิตของเรา ดีที่สุด นะข้อที่สิบเจ็ด ข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่งรวมกันเข้าก็มากมายนักหนาถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำริ นั้นก็มากกว่าเม็ดทรายเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ พระดำริก็คือความคิดของพระเจ้านั่นเองนะครับ นะความคิด สิ่งที่พระเจ้าคิดสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้รู้เยอะมากนะครับมีเยอะนะครับนะมันเป็น สิ่งที่ล้ำค่าสุดๆเนาะ ข้อที่ สิบเก้า นะ ข้าพระองค์ ขอไปข้าแต่พระเจ้าขอทรง สังหารคนอธรรมเสียส่วน เจ้าพวกคนกระหายเลือด จง จงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้าย ตัวศัตรูของพระองค์ใช้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ไม่ได้เกลียดผู้ที่เกลียดข้าพระองค์หรือข้าพระองค์ไม่ได้ชิงชังผู้ที่ ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์หรอกเลย นะคนที่ อยู่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการอาธรรมทั้งสิ้นก็คือซาตานวิญญาณชั่ว และคนที่ ให้ซาตานวิญญาณชั่วครอบครองแล้วก็เป็นเจ้าของชีวิตพี่น้องคนเหล่านี้ เราก็ต้องต่อสู้แล้วก็ ต้องเอาชนะต้องจะไม่ปล่อยให้มันเข้ามามีปีบทบาทหรือครอบงำชีวิตของเราได้นะ ถูกไหมครับเราจะไม่ให้ซาตานวิญญาณชั่วเข้ามา ใช้ชีวิตของเราเป็นเครื่องมือของมัน ข้าพระองค์เกลียดพวกเขานะเราก็ต้องนะไม่เป็นเพื่อนไม่เป็น คนที่อยู่ในสายสัมพันธ์กับเรา นะ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จิตใจข้าพระองค์ขอทรงทดสอบ ข้าพระองค์และทรงรู้ความคิดของข้าพระองค์ ให้พระองค์เข้ามาเป็นผู้ตรวจสอบเป็นผู้ เปิดเผยเป็นผู้ที่จะทำให้เรามี เป็นที่ยอมรับว่าเราซื่อตรงต่อพระองค์เชื่อฟังพระองค์ ดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ประสงค์เท่านั้นที่ จะได้ตรวจสอบจุดเช็คว่าเราไม่ให้ความบาปหรือซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยเข้ามาครอบครองใช้ชีวิตของเราในทางที่ผิดในทางอธรรมในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เราจะต้องให้พระเจ้าตรวจสอบเราก็เป็นผู้รับรองเอเมนนะครับนะ ขอพระเจ้าทรงทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่และขอทรงนำข้าพระองค์ในทางนิรันดร์ นะเพื่อที่ชีวิตของเราจะไม่พลาดไปจากทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงตรวจสอบตรวจเช็คถ้าหากมีสิ่งสิ่งใดที่จะพาเราไปในทางที่ไม่ถูกต้องขอพระเจ้าเปิดเผยเพื่อที่เราจะกลับใจสารภาพแล้วก็กลับมาในทางที่ถูกต้องของพระองค์นะครับ มาถึงข้อคิดจากพระธรรมของพระองค์คุณกำลังปิดบังบางสิ่ง อยู่หรือไม่ อย่างไรนะครับ เรากำลังปิดบังเรากำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ทำทางสิ่งที่ ไม่ได้อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า เราแต่โอ้ไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครเห็นนะแต่ขอให้ได้รู้ว่าพระเจ้ารู้ และวันหนึ่งก็จะถูกเปิดเผยพี่น้องครับเรามาประเมินเรามาเช็คดูว่าเรากำลังทำสิ่งบางอย่างไหมที่ไม่ถูกต้อง จะยอมรับความจริงเพื่อให้ชีวิตเป็นไปตามแผนการของพระเจ้าได้อย่างไร เราจะยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถที่จะปิดบัง พระเจ้าได้ในทุกๆด้านในทุกๆเรื่อง ในทุกรายละเอียดเราไม่สามารถที่จะปิดบังได้เรายอมรับความจริงนี้และให้ชีวิตของเราเป็นไปตามที่พระเจ้าประสงค์ได้อย่างไรพี่น้องครับ ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะใช้เนื้อหนังซึ่งเป็น เนื้อหนังที่ทำตามอำเภอใจเป็นเนื้อหนังที่ปฏิเสธ การเชื่อฟัง ฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในครอบครองและก็นำเราแล้วเราก็จะ เป็นไปตามที่พระเจ้าประสงค์จริงๆนะครับจะบอกคนรอบข้างให้มายอม ยอมรับความจริงในเรื่องนี้ได้อย่างไร คนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่รู้ความจริงนี้นะครับเราต้องการที่จะบอก ให้กับคนเหล่านี้ว่า สิ่งที่เป็นการอาธรรมทั้งสิ้นที่เขากระทำนั้นพระองค์ทรงรู้และพระองค์ประสงค์ที่จะให้เขาได้ออกจากทางที่ไม่ถูกนั้น เรา จะบอกเขา เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับจะให้เขายอมรับความจริงนี้เป็นที่เป็นเรื่องที่ยากกว่า แต่สิ่งที่เราทำได้เลยนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราไม่สามารถที่จะปิดบังในชีวิตของเราได้ เราเปิดเผยความจริงแล้วก็ดำเนินไปตามที่พระเจ้าประสงค์เมื่อชีวิตของเราดำเนินไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์เราไม่ได้ ทำผิดทำบาปหรือ ซ่อน การกระทำสิ่งที่ไม่ดีไว้พี่น้องครับพระเจ้าก็จะนำเราให้ไปไปตามแผนการของพระองค์นั่นคือชีวิตสูงขึ้นทางเดียวชีวิตดีขึ้นทางเดียวชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้นและมากขึ้นทางเดียวเมื่อคนรอบข้างเห็นเขาก็จะ มีคำถามเราก็บอกเขาว่าพระเยซูช่วยเราเราก็นำเรา และเราก็ยอมรับความจริง ในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะปิดบังชีวิตของเราได้ เมื่อเป็นแบบนี้พระเจ้าก็อวยพรเมื่อเขาฟังเรื่องราวของพระเยซูเปิดใจรับเชื่อเขาก็จะมีพระเยซูเข้ามาครอบครองแล้วก็จะทำให้เขายอมรับความจริง ว่าทุกอย่าง ไม่สามารถปิดบังได้และ ยอมให้ชีวิตเป็นไปตามแผนการของพระองค์ชีวิตของเขาก็ จะเป็นชีวิตที่มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม แค่แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระองค์ในวันนี้ ขอให้ มุมมองความคิดในเรื่อง ชีวิตที่ไม่สามารถปิดบังได้ นั้นเป็น สิ่งที่เป็นจริงท่ามกลางพวกเราและที่เราจะ ดำเนินชีวิต ด้วยความจริงดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าประสงค์ตามแผนการของพระองค์เราไม่สามารถที่จะเป็นไปแบบนั้นได้ด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจ กวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป